สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันอังคารที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาอัปเดตอาการนิดนึงนะครับ หลังจากไป ฉีดวัคซีนโควิดเข็มสองมานะครับ ของผมฉีดเป็นสูตรไขว้นะครับ เข็มแรกเป็นซีโนแวคไม่มีปัญหาอะไร <coughs> ผ่านมา ยี่สิบ วันนะครับ ไปฉีดมาเมื่อวานเป็นแอสตราเซเนกาก็ ช่วงแรกก็ยังปกตินะครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ย โอ้โห นะครับ เนื้อตัวร้อนเป็นไฟลุกเป็นไฟนะครับ ปวดหัวตัวร้อนก็ ต้องลุกมาต้องทานยา แล้วก็ให้คุณภรรยาเช็ดตัวให้นะครับ ก็ พยายามจะทานยาให้ได้นะครับ ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเรื่อยๆ ตอนนี้อาการก็ถามว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังนะครับ เสียงก็ยังมีเครือ ภาพรวมส่วนใหญ่คือ เป็นลักษณะเจ็บไข้นะครับ จับไข้นะครับ จับไข้หนาวสั่นซะมากกว่านะครับ ไม่ได้ ไม่ได้หัวไหล่ที่ฉีดไม่ปวดนะครับ แล้วก็ ตรง ตรงร่องอกนะครับ ร่องอกนี่เยื้องมาทางขวานี่จะ จะแป๊บแป๊บเป็นนานๆทีหนึ่งนะครับ แป๊บแป๊บเป็นนานๆทีหนึ่ง ท่านใดเป็นหมอมีความรู้ก็แนะนำหน่อยนะ แต่มันไม่ได้เป็นอะไรเยอะ ไม่ใช่อาการแน่นหน้าอกนะครับ มัน นานๆมันจะแป๊บมาทีหนึ่งแล้วมันก็หายไปนะครับ เยื้องมาทางขวานิดหนึ่ง นะครับ โดยรวมก็นั่นนะครับ เหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ <coughs> เหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ ลิ้นตอนนี้ยังโอเค ยังทานอาหาร ทานปลาได้ ทาน ข้าวได้นะครับ ยังลิ้นปากยังไม่ขม อาจจะเพิ่ง กินยาเพิ่งจะเมื่อวานเองมั้ง ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ดีขึ้นปากอาจจะเริ่มขมก็อาจจะกินอะไรยาก อ่ะ ก็นี่คืออัปเดตภาพรวมหลังจากฉีดวัคซีนเข็มสองมาวันแรกนะครับ เข้าสู่วันที่สอง ส่วนข่าวสารไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมผมนั่งฟัง กินนั่งกินข้าวแล้วก็นั่งฟัง มติคณะรัฐมนตรีแถลงข่าวนะครับ โฆษกรัฐบาลแถลงข่าว ก็นอกจากการอนุมัติวงเงินนะครับ เพื่อซื้อวัคซีนโมเดอร์นา ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่พูดคุยกัน นะครับ นายก ก็สั่งกระทรวงหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยกระทรวงการคลังกระทรวงแรงงานนะครับ ดูแล พี่น้องประชาชนรวมถึงดูแล เตรียมมาตรการที่จะเปิดประเทศนะครับ ดูแลนักธุรกิจ หรือว่าชาวต่างชาติที่เขามีความรู้ด้านต่างๆนะครับ ในการ ออกหนังสือรับรองในการจัดทำวีซ่าอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้มันสะดวกสบายจูงใจเขามากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะคนที่ ต้องการมาลงทุนหรือว่าพำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ เก้าสิบ วันขึ้นไปนะครับ ในส่วนของภาคประชาชนนะครับ ตอนนี้อย่างอย่างเช่น พรุ่งนี้นะครับ นายกก็จะลงพื้นที่ ในเขตจังหวัดชัยนาท ไปดูแลเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมนะครับ ก็ ใครอยู่ใกล้ก็ไปต้อนรับนายกได้นะครับ อยากจะไปเรียกร้องให้นายกช่วยเหลืออะไรก็ไปได้นะครับอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับ เรื่องมาตรการโควิด เรื่องการเตรียมจัดการงบประมาณภัยลงภัยแล้งน้ำท่วมนะครับ อนุมัติงบกลางออกมา ส่วนเงินเยียวยาก็ยังไม่มีอะไร ท่านผู้ชมก็ระมัดระวังเรื่องของข่าวลือหน่อยแล้วกันนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็มีเพียงแค่หมัดแยบนะครับ มันยังไม่ใช่หมัดฮุก มันยังไม่ใช่ การ สรุปออกมาอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นเราคุยกันได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปกังวลแล้วก็ซีเรียสอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้แอดมินก็ ขออนุญาตมาสรุปให้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าไหว ก็จะลุกมา ถ้าไม่ไหวก็ขอให้เข้าใจนะครับ แอดมิน ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าเมื่อสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ